โอ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ย อ่านนั้นกว่าอ้ายสบายแล้วนะเกรช เข้าไปหาแม่ดีกว่า เข้าไปเลยนะคะแม่ เออ เชิญเลยจ้ะ ค่ะ เออลูกเองเหรอ วันนี้ วันนี้หนูไปห้องครัวแล้วไม่มีกับข้าวกินนั้นเอาตามแม่ไปนะ ได้เลยค่ะ ดูทีวีดีกว่า สวัสดีค่ะเราอยู่ใน ช่วง แนวช่องมุมแมลงใน ช่วงในรายการ ของใหม่ของเล่นของดีของใช้นะคะวันจะมารีวิวของเล่นนะคะ ของเล่นที่หนึ่งเป็นของเล่นสุดยอดค่ะเป็นตุ๊กตาก็ พูดได้นะคะเป็นสัตว์เลี้ยงมีแมวแล้วก็แมวอีกตัวก็ตายหมาสุนัขแล้วก็แค่นี้นะคะ ก็จบในรายการของเล่นของใช้ของดีนะคะสำเร็จไปค่ะ ตุ๊กตาอยากเล่นจังไป คงพอละมั้งไปกว่า เอร้านไหนนะเอ้ยเสื้อผ้าเอ้ยไม่ใช่ร้านส้มร้านโอมร้านเสื้อผ้าร้านเดซอร้านตุ๊กตาหมีตุ๊กตาผู้หญิงตุ๊กตาผู้ชาย <gasps> นั่นไง อ้าวหนูมารับตุ๊กตาไอแคทหรือจ๊ะค่ะวันหนูอยากเอาแมวค่ะโอ้แมวนี่เลยจ้ะสีขาวน่ารักสุดแมวค่ะหนูอยากได้เป็นลายเสือน่ารักค่ะโอ้ลายเสือโอเคจ้ะพันจ้ะ พันเหรอ อืมอืมอืมเอ่อ แม่ให้มาแค่ห้าร้อยเองอะเอายังไงดี เอ่อโอ๊ยปวดท้องปวดท้อง โอ๊ยช่วยไปเรียกคุณหมอมาให้หน่อยโอ้เดี๋ยวนะจะไปเรียกนะรอก่อนนะจ๊ะ แดง ว่าไงจ๊ะช่วยไปเรียกคุณหมอให้เด็กหน่อยเด็กกำลังบาดเจ็บค่ะ โอ๊ยปวดท้องว้าเอาตุ๊กตาแค่ไป เอ๊ะนั่นค่ะเอ๊ะเออไม่ใช่เด็กมั้ง นั่นเด็กนี่อ้าวตุ๊กตาไอแคทเอ้ยอุตส่าห์ซื้อมาแพงเนี่ย ให้ได้ตุ๊กตาไอแคทสักทีเล่นสวนสนุกดีกว่า วู้ ว้าวว้าวว้าว วู้ ฮายร้อนจังไปสระว่ายน้ำดีกว่าเสียวแรมอุบข้าง คุณป้าเล่นสวนน้ำค่ะเอ่อจ้ะ โย่ ไปไปเที่ยวอ้าดำน้ำจมน้ำลอยแล้วขึ้นดีกว่า หนาวแล้วขึ้นดีกว่า รถเมล์รถเมล์อ่า เป็นแวนถึงมาแล้วจ้าหนู ค่ะโอ้ my god กลับมาแล้วค่ะแม่ ลูกไปขโมยของเขาหนึ่งใบ ดูทีวีนี่สิคะ <gasps> สวัส